โคเซ่ปอเตเรียฟังแล้วอาจจะไม่คุ้นแต่ถ้าเกิดบอกว่านักเตะที่หน้าเหมือนปีโป้สิโรจน์ ฉัตรทองพอจะคุ้นไหมครับผมไม่ค่อยเห็นข่าวแบบนี้อดีตต้นสังกัดเก่าที่เป็นทีมคู่แข่งร่วมลีกเนี่ยจะออกมาเปิดเผยข้อมูลทั้งที่ทางฝั่งของ บี จี เนี่ยยังไม่เคยออกมาพูดเรื่องนี้อย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้ง Transfer Talk แบบรายวันนะครับเอาเป็นว่าคงต้องเจอกันแทบจะทุกวันแล้วเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยผมเชื่อว่ากระแสข่าวมันหลั่งไหลเข้ามาแน่ทั้งนักเตะที่จะเดินทางเข้ามาค้าแข้งในบ้านเราหรือว่านักเตะในหลายสโมสรที่มีโอกาสจะโยกย้ายสลับขั้วกันไปมาจากสัญญาที่มันไม่ได้มีการขยายออกไปในช่วงโควิด สิบเก้า ก็ปล่อยให้หมดกันตามสัญญาฉบับเดิมฉะนั้นครับตลาดในช่วงเลกที่สองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเป็นตลาดในช่วงเตรียมทีมฤดูกาลใหม่แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันเลยทำให้เป็นการเสริมทัพเพื่อสู้กันต่อในช่วงครึ่งซีซั่นหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ซึ่งจะแข่งไปจบในวันที่ สาม เมษายนปีหน้าผมไล่เรียงกันหน่อยนะครับว่าที่ผ่านมาเราตัดสินใจว่าเราจะเล่าเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะสัปดาห์ละครั้งแต่พอเอาเข้าจริงๆข่าวมันมาแบบรายวันแล้วมันก็มีเรื่องให้วิเคราะห์แล้วก็พูดถึงกันในหลายแง่หลายมุมฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราควรจะมีโอกาสเจอกันบ่อยที่สุดเท่าที่ผมจะมีเวลาในการพูดคุยกับเราได้อย่างแรกครับก็คงต้องพูดคุยกันหน่อยว่าวันนี้มีประเด็นนักเตะของอาเซียนหลายต่อหลายคนที่สนใจจะเดินทางมาค้าแข้งในบ้านเราและหนึ่งในนั้นนะครับที่ผมได้ยินชื่อมาคุณจำชื่อนักเตะคนนี้ได้ไหมครับ โคเซ่ปอเตเรีย ฟังแล้วอาจจะไม่คุ้นแต่ถ้าเกิดบอกว่า นักเตะที่หน้าเหมือนปีโป้สิโรจน์ ฉัตรทองพอจะคุ้นไหมครับสำหรับโคเซ่ปอเตเรียหรือว่า โอ เจ นักเตะทีมชาติฟิลิปปินส์ก่อนที่ผมจะพูดถึงชื่อเขาเนี่ยนะครับหลายคนก็บอกว่าชื่อเต็มจำไม่ได้แต่ถ้าเกิดบอกว่านักเตะคนนี้หน้าคล้ายกับปีโป้สิโรจน์ ฉัตรทองนักเตะทีมชาติไทยผมว่าหลายคนอาจจะคุ้นกันตามข่าวเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับทั้งปีโป้สิโรจน์แล้วก็โคเซ่ปอเตเรียคือแฝดคนละฝาจากการเล่นข่าวของสื่อกีฬาในอาเซียนแล้วก็สื่อกีฬาในไทยสนุกกันเลยครับแล้วก็เคยถูกนำมาแซวนำมาโปรโมทก่อนเกมที่ฟิลิปปินส์จะพบกับทีมชาติไทยเพราะว่ามีหน้าตาที่คล้ายกันคล้ายยังไงก็ดูตามภาพที่ผมใส่ให้ละกันครับทั้งสองคนเนี่ยมีโอกาสพบกันครั้งแรกในศึกอาเซียนคัพปี สองพันสิบหก ในรอบแบ่งกลุ่มไทยเนี่ยบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ทั้งสองนั้นก็ไม่ได้ดวลกันในสนามครับเพราะว่าโคเซ่ปอเตเรียนั้นมีชื่อเป็นสำรองและไม่ถูกส่งลงสนามแต่หลังจบเกมทั้งคู่มีโอกาสถ่ายภาพร่วมกันก่อนที่ดาวเตะปีนอยจะโพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์อย่าง ไอ จี ถึงสีโรจน์รวมถึงอวยพรให้กับทีมชาติไทยหลังจากที่ฟิลิปปินส์นั้นต้องตกรอบแบ่งกลุ่มด้วยข้อความเนื้อหาที่ว่ามันปวดใจ แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเวลาแค่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาของฟิลิปปินส์หลังจากนี้ต้องทำงานให้หนักและก็ดีขึ้นอีกในอนาคตส่วนตัวดีใจที่ได้พบกับพี่ชายที่ไม่ได้เจอกันมานานตอนนี้เขาเล่นให้กับทีมชาติไทยขอให้ไทยโชคดีในการแข่งขันที่เหลือของศึกชิงแชมป์อาเซียนนี่คือมุกนะครับที่กลายเป็น quote สำคัญสำหรับการเขียนข่าวแล้วก็การเอามาแซวกันในโลกออนไลน์ก็ถือว่าเป็นกระแสนะครับที่ทำให้ไทยและก็ฟิลิปปินส์มีความเคลื่อนไหวในช่วงนั้นสำหรับการแข่งขันในระดับอาเซียนไทยลีกในช่วงเลกสองครับ เราจะได้เห็นแฝดปีโป้ หรือปีโป้ฟิลิปปินส์ ที่พวกเราเรียกกันเนี่ยนะครับย้ายมาค้าแข้งในลีกสูงสุดของประเทศไทย ส่วนจะเป็นทีมไหนใครมีโอกาสที่จะคว้าตัวไปมากที่สุดเดี๋ยววิเคราะห์กันมีประมาณ สามสี่ choice นะครับก็จะเรียงลำดับตามความน่าจะเป็นและก็จะให้เปอร์เซ็นต์ทิ้งไว้เดี๋ยวดูซิว่าในอนาคตจะไปลงที่ไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมาครับนักเตะคนนี้เนี่ยเล่นตำแหน่งปีกกึ่งกองหน้าปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีครับเขาเกิดและก็โตที่สหรัฐอเมริกาแต่ว่าพ่อกับแม่เป็นคนฟิลิปปินส์แท้ๆครับก็เริ่มเล่นฟุตบอลในอะคาเดมี่ของ ดี ซี United ทีมดังแห่งศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐก่อนที่ปี สองพันสิบสอง เนี่ยเขาจะย้ายจากอเมริกากลับมาอยู่ที่ฟิลิปปินส์แล้วก็เข้ามาเป็นดาวรุ่งของสโมสรคายา เอฟ ซี ก้าวขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ของทีมนี้แล้วฝากผลงาน สามสิบ ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์จาก สี่สิบเอ็ด เกมรวมทุกรายการจนถึงปี สองพันสิบหก ครับ โอเจ ย้ายมาร่วมทัพเซเรสเนกอสทีมยักษ์ใหญ่แห่งฟิลิปปินส์แล้วก็คว้าแชมป์ลีกกับสโมสรแห่งนี้แบบผูกขาดเลยนะครับ สี่ สมัยติดต่อกัน สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และก็ สองพันยี่สิบ และถ้าเกิดว่าจำกันได้นะครับต้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาก็คือหนึ่งในขุนพลของเซเรสเนกอสชุดที่เดินทางมาไทยแฟนบอลไทยอาจจะลืมไปนิดนึงแต่แฟนท่าเรือเนี่ยจำไม่เคยลืมครับเซเรสเนกอสชุดนั้นบุกชนะท่าเรือถึงแพสเตเดียม หนึ่งศูนย์ ในศึก เอ เอฟ ซี Champions League รอบคัดเลือกหลังจากนั้นไม่นานครับเซเรสเนกอสประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักก่อนที่จะได้เจ้าของใหม่เข้ามาบริหารทีมแล้วก็เปลี่ยนชื่อสโมสรเป็น United City โดย โอ เจ เนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับก็พาทีมคว้าแชมป์ลีกแล้วก็ฝากผลงานฤดูกาลล่าสุดไว้ที่ เจ็ด ประตู หก แอสซิสต์จาก สิบ เกมรวมทุกรายการพร้อมกับอำลาทีมแล้วก็เก็บกระเป๋าเตรียมย้ายมาค้าแข้งในเวทีไทยลีกต่อส่วนผลงานในทีมชาติก็ถือว่าเป็นนักเตะดาวดังเกรดสูงของฟิลิปปินส์ถ้าเกิดไม่นับลูกครึ่งโอนสัญชาติเพราะว่าเขาติดทีมชาติฟิลิปปินส์ตั้งแต่ ยู ยี่สิบสอง แล้วก็ต่อมาถึง ยู ยี่สิบสาม ยาวจนถึงชุดใหญ่ซึ่งติดตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ลงเล่น ยี่สิบสอง เกมทำไป สอง ประตูครับถือว่าโปรไฟล์นั้นสวยใช้ได้เลยคราวนี้โอกาสจะย้ายไปทีมไหนบ้างผมเล็งไปที่ทีมนี้ก่อนเมืองทองยูไนเต็ดถามเมืองทองก่อนหน้านี้มาริโอก็เคยให้สัมภาษณ์แล้วว่าเขาจะไม่เปลี่ยนต่างชาติแต่การเติมครับการเติมสามารถทำได้และการเติมในโควต้าอาเซียนก็ตอบโจทย์อยู่แล้วเพราะโควต้าอาเซียนตามกฎเนี่ยเติมเท่าไหร่ก็ได้ครับแต่ส่งลงสนามได้เพียงแค่สามคนถ้าคุณส่งสามคนลงสนามไปแล้วคุณจะเปลี่ยนโควต้าอาเซียนคนที่สี่ลงไป คุณต้องถอดใครคนใดคนหนึ่งออกฉะนั้นโควต้าอาเซียนมีโอกาสเป็นไปได้กับเมืองทองและถ้าเกิดเชื่อมโยงดูเอเย่นของโคเซ่ปอเตเรียก็คือเอเย่นคนเดียวกับซาโตะแบ็กซ้ายลูกครึ่งญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ของกิเลนผยองด้วยอันนี้ก็ผูกข่าวให้ฟังเชื่อมโยงตามความน่าจะเป็นถามว่าเป็นไปได้ไหมผมเชื่อว่า ไม่ตัดใครออกแต่ก็มีโอกาสเสริมแต่สุดท้ายมาริโอจะเอาไม่เอาอีกเรื่องหนึ่งและถ้าเกิดเอามาจะต่อยอดธุรกิจอะไรได้อันนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับเพราะว่าโควต้าอาเซียนเราต้องยอมรับว่าจะมีคำถามอยู่สองมุมว่าเก่งกว่าคนไทยจริงเหรอหรือว่าถ้าเกิดเอามาจะสร้างมูลค่าและลงสนามได้จริงหรือไม่ฉะนั้นเมืองทองก็ต้องชั่งน้ำหนักผมมองว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ไว้นิดหน่อยละกันนะครับจะเสริมหรือไม่เสริมก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะตอนนี้ลูกทีมของมาริโอกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจส่วนบุรีรัมย์ครับถูกผูกข่าวแน่นอนนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวว่าเชื่อมโยงกับอ่องทูแต่ผมว่าดีลถ้าเป็นโควต้าอาเซียนกับอ่องทูเนี่ยมีโอกาสที่จะจบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเหลือเพียงแค่รอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็เชื่อมั่นว่าบุรีรัมย์นั้นไม่น่าจะเสริมใครเพิ่มเติมในโควต้าอาเซียนถ้าโฟกัสบุรีรัมย์ต้องไปโฟกัสที่โควต้าต่างชาติแล้วเดี๋ยวเราจะทำแยกว่าประเด็นของบุรีรัมย์เนี่ยนะครับการเสริมโควต้าต่างชาติที่มันมีข่าวกันเนี่ยมันสนุกขนาดไหนประเด็นของวิลเลียมเอริเก้ประเด็นของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสเดี๋ยวมันจะถูกตัดออกไปทีละ choice แล้วเราจะมาคุยกันว่าถ้าเกิดว่ามันหายหมดแล้วบุรีรัมย์จะต้องทำยังไงหรือคนที่จะมีโอกาสอยู่ต่อทั้งเรนาโตเคลิชอักบาอิสมาตุลาเยฟหรือแม้แต่มาโกเชโปวิชมีความเป็นไปได้ไหมกับระบบที่กาม่าใส่เข้าไปอีกสี่เกมที่เหลือนักเตะพวกนี้ถ้าเกิดพิสูจน์ตัวเองได้มันจะมีการพลิกล็อกกับการได้อยู่ต่อหรือเปล่าบุรีรัมย์ผมให้ สิบเปอร์เซ็นต์ กับดีลของโคเซ่ปอเตเรียซึ่งความเป็นไปได้ค่อนข้างจะน้อยอีกหนึ่งทีมครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดมันมีความเชื่อมโยงตรงที่ว่าล่าสุดโพสต์ของนอชารูครับนักเตะทีมชาติมาเลเซียกองหน้าตำนานของทีมเสือเหลืองอีกหนึ่งคนก็มีความกระจ่างแล้วว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะไม่ได้ไปต่อกับทีมซึ่งมันก็เป็นตามวิถีทางของฟุตบอลเพราะสโมสรก็ได้แจ้งแล้วว่าสโมสรจะไม่ต่อสัญญาคุณออกไปคือหมดสัญญาในช่วงสิ้นปีนี้แหละครับซึ่งเจ้าตัวก็เข้าใจดีและก็เตรียมจะกลับไปหาต้นสังกัดลงเล่นในลีกของมาเลเซียต่อไปนี่ก็คือประสบการณ์ที่ดีของทางนอชารูนะครับกับการให้ออกมาพิสูจน์ตัวเองอยู่กับทีมใหญ่อย่าง บี จี ปทุมโอกาสลงเล่นอาจจะน้อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีฉะนั้นผมมองว่าถ้าโควต้าอาเซียนจะเสริม พื้นที่ของผู้เล่นต่างชาติที่จะลงเล่นผมมองว่าแน่นขนาดแล้วครับสำหรับ บี จี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างขายไว้สำหรับดีลนี้และผมเชื่อว่าเคสของนอชารูที่ไม่ได้ไปต่อมันก็เป็นวิถีทางของฟุตบอลอย่างแท้จริงเนื่องจากว่าข่าวกับธีรศิลป์ แดงดาและดิโอโก้หลุยส์ซานโตมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าพื้นที่ของนอชารูไม่มีและถ้าเกิดว่าจะไปเบียดกับคนไทยโอกาสของบอร์ดบริหารก็เน้นอยู่แล้วว่าต้องการสร้างกองหน้าคนไทยอีกสามคนที่เหลือโอกาสของทั้งชาตรี ทั้งสุรชาติรวมถึงเจรบก็ต้องดูว่าสไตล์การเล่นจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้มีความต่างจากการมาของดิโอโก้และธีรศิลป์ได้มากน้อยแค่ไหนฉะนั้นองค์ประกอบของ บี จี ชัดเจนแล้วนะครับว่าการเสริมเข้ามาอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์แต่อาจต้องผ่องถ่ายนักเตะบางคนออกไปเพื่อให้ทีมนั้นมีความลงตัวและมีสัดส่วนในการใช้ที่รู้ว่าอาวุธไหนควรจะเอาไว้ใช้ในเวลาไหนส่วนอาวุธไหนที่ไม่ได้ใช้เพื่อเกิดประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายก็ควรจะปล่อยให้นักเตะนั้นมีโอกาสในการไปหาเวทีลงเล่นกับสโมสรอื่นต่อปิดท้ายครับที่ราชบุรีผมมองทีมเนี่ยครับว่ามีโอกาสถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมตัดเอาไว้ที่บอกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรตำแหน่งการเล่นของทาง โอ เจ เป็นตำแหน่งเดียวกับจักรพันธ์พรใส ที่เจ็บและก็อยู่ในช่วงของการรักษาตัวอยู่ในการพักฟื้นไม่รู้ว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับใช้เวลาอีกหลายเดือนเหมือนกันและแน่นอนราชบุรีก็กำลังมองหาตัวมาทดแทนราชันมังกรเนี่ยมีนักเตะฟิลิปปินส์หลายคนด้วยครับถ้าเชื่อมโยงอันนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ชัดเจนมากทั้งในอดีตและปัจจุบันไล่ตั้งแต่มาเนลออสอามินนาซารีตัวปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คาเบียปาตินโยจัสตินบาสลุควูดแลนด์ซึ่งคนหลังเนี่ยนะครับโอกาสเราเล่นช่วงหลังค่อนข้างจะน้อยและผมเชื่อว่าอาจจะขยับหาทีมใหม่หรือถ้าเกิดว่าจะอยู่ต่อนะครับแน่นอนโควต้าอาเซียนก็เน้นย้ำอยู่แล้วว่ามันไม่ได้มีปัญหานะครับคุณจะเสริมเข้ามากี่คนก็ได้แต่คุณส่งลงเล่นได้เต็มที่เป็นแค่สามคนฉะนั้นเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ประเด็นนะครับถ้าจะเสริมเพิ่มขึ้นมาและมีความเป็นไปได้แน่ๆเพราะว่าผู้เล่นฟิลิปปินส์เยอะขนาดนี้เนี่ยยังไงเขาต้องมีการพูดคุยสื่อสารและก็ให้ข้อมูลกันและพื้นที่ยังมีบานเบอร์สำหรับโอกาสในการลงเล่นผมมองว่าโอกาสสูงที่สุดนะครับนักเตะอย่างโคเซ่ปอเตเรียเนี่ย กับทางราชบุรีผมมองไปที่ราชันมังกรมีโอกาสนะครับมองดีลนี้ว่ามีโอกาสจะจบที่ราชบุรีสูงมากๆไปต่อกันนะครับที่เรื่องของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยมีข่าวออกมานะครับจาก Facebook ของพี่บีบางประกง ก็ไปติดตามกันได้นะครับผมเห็นคนแชร์ค่อนข้างจะเยอะแล้วแล้วต้องให้เครดิตข่าวนี้นะครับนี่คือต้นทางของข่าวแท้จริงกับการที่ได้พูดคุยกับ คุณรวิโหลทองซึ่งก็ถือว่าเป็นนายใหญ่ของเมืองทองยูไนเต็ดพูดถึงดีลของธีรศิลป์แดงดาและกวินธรรมสัจจานันท์ครับเนื้อข่าวจากบทสัมภาษณ์ของคุณรวิโหลทองก็พูดถึงธีรศิลป์บอกว่ามุ้ยเนี่ยนะครับจะเล่นให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจ่าฝูงไทยลีกในเลกที่สองแน่นอนแล้วโดยเป็นการติดต่อของเจ้าตัวและก็ครอบครัวของมุ้ยเองทางสโมสรเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการทั้งที่จริงๆแล้วเป็นเงื่อนไขสัญญาที่เคยตกลงกันไว้ว่าหากเจ้าตัวจะกลับไทยทางเมืองทองต้องได้คุยก่อนสโมสรอื่นแต่ตรงนี้เมืองทองก็คงไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่ามุ้ยคงตัดสินใจดีแล้วที่จะเลือก บี จี ซึ่งได้ข้อเสนอในบั้นปลายการค้าแข้งที่งดงามกว่าทั้งสัญญา สาม ปีครึ่ง และก็ค่าเหนื่อยที่งดงามมากกว่า เจ็ดแสน บาทต่อเดือน โดยทางเมืองทองเองก็ต้องยินดีกับทางธีรศิลป์ด้วย ข้อความนะครับบางช่วงบางตอนมันมีอารมณ์เหมือนน้อยใจเล็กๆนะครับแต่ผมเชื่อแบบนี้นะครับว่าข้อมูลมันมีอยู่สองด้านและทางฝั่งของเมืองทองเองเนี่ยชุดข้อมูลนี้ผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นความจริงอยู่แล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งที่เราเคยรับทราบมาเนี่ยในเงื่อนไขของการพูดคุยกับเมืองทองเนี่ยมันก็จะมีการระบุไว้นะครับว่าถ้าภายในหนึ่งปี ย้ายไปแล้วเนี่ยนะครับภายในหนึ่งปีเนี่ยอยากจะกลับมาคืออยู่ไม่ถึงปีกับสโมสรใหม่เนี่ยเมืองทองเนี่ยมีโอกาสในการพูดคุยก่อนเป็นทีมแรกแต่ว่าของมุ้ยเนี่ยนะครับระยะเวลาคือมันเกินหนึ่งปีพอดิบพอดีฉะนั้นก็ต้องมาดูกันนะครับว่าสุดท้าย จะจบกันยังไงแต่ที่แน่ๆเนี่ยพอออกมาพูดแบบนี้แล้วก็ชัดเจนแล้วนะครับว่า บี จี เนี่ยได้ตัวไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมไม่ค่อยเห็นข่าวแบบนี้กับการที่อดีตต้นสังกัดเก่าที่เป็นทีมคู่แข่งร่วมลีกเนี่ยจะออกมาเปิดเผยข้อมูลของอดีตนักเตะของสโมสรตัวเองว่าย้ายไปอยู่กับทีมคู่แข่งร่วมลีกโดยมีรายละเอียดแบบนี้ทั้งที่ทางฝั่งของ บี จี เนี่ยยังไม่เคยออกมาพูดเรื่องนี้อย่างเป็นทางการนะครับฉะนั้นชัดเจนแบบนี้นะผมว่าน้ำหนักข่าวมันแทบจะร้อยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่รู้จะ confirm ยังไงแล้วนะครับก็คิดว่าคงไม่ต้องมีการถามกันแล้วสำหรับในรายของธีรศิลป์แดงดาก็รอเพียงแค่การเปิดตัวชูเสื้ออย่างเป็นทางการกับทีม The Rabbit เท่านั้นอีกหนึ่งคนคือเรื่องของกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์เคสของกวินเป็นอย่างไรในมุมมองของคุณรวิโหลทองนะครับก็ได้มีการออกมาบอกเหมือนกันว่ากวินที่ยังไม่ลงสนามในเจลีกให้กับซัปโปโรเมื่อหมดสัญญายืมตัวแล้วกวินจะต้องกลับมาเมืองทองก่อนซึ่งเป็นไปตามข้อตกลงที่ทำเอาไว้กับ King Power ตั้งแต่แรกส่วนเจ้าตัวจะตัดสินใจย้ายไปเล่นสโมสรไหนก็คงต้องมาคุยรายละเอียดกันคราวนี้เคสของกวินก็ชัดเจนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกวินเวลากลับมาที่ประเทศไทยสโมสรที่เขาจะไปซ้อมไม่ใช่ทีมไหนอยู่แล้วครับนั่นคือเมืองทองก็เคยเห็นอยู่ช่วงหนึ่งว่าเขาก็กลับมาซ้อม อยู่กับสโมสรเมืองทองอยู่เป็นประจำในการเตรียมร่างกายก่อนที่จะกลับไปเล่นต่อสมัยที่อยู่กับ โอ เอช Leuven เนี่ยช่วงที่พักฤดูกาลที่นั่นเขาบินกลับมาไทยมาพักผ่อนเขาก็เตรียมร่างกายมีโอกาสไปวิ่งที่มกรุงเทพธนบุรีและก็มาซ้อมอยู่ที่เมืองทองด้วยแต่ผมเชื่อว่ากวินนะครับยังไงก็คงจะอยู่กับเมืองทองยากแล้วนะครับผมเชื่อเสมอว่าเมืองทองปรับโครงสร้างทีมแล้วจริงๆถึงแม้ว่าทั้งมาริโอ ยูรอฟสกี้ดานโยเซียกาหรือแม้แต่บอร์ดบริหารบางคนอยากจะได้นักเตะซูเปอร์สตาร์กลับมาแต่สุดท้ายนะครับมันหนีความจริงไม่พ้นว่าเมืองทองต้องสร้างทีมและเมืองทองไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายซูเปอร์สตาร์ที่ปล่อยออกไปได้อีกแล้ว ผมเชื่อว่ากวินมีโอกาสกลับมาแล้วก็จะเล่นสโมสรในไทยนี่แหละครับ ซึ่งข่าวการท่าเรือก่อนหน้านี้ที่มันยังไม่ชัดเจนวันนี้ก็ยืนยันนะครับว่าการติดต่อมันก็ยังไม่ได้มีการเริ่มต้นอย่างเป็นทางการแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมกับโอกาสของกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ทีมยักษ์ใหญ่ในเมืองไทยที่ไป เอ เอฟ ซี Champions League มีโอกาสหมดนะครับที่จะได้ตัวของกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์เดี๋ยวคงได้วิเคราะห์กันต่อนะครับข่าวพวกนี้มันสนุกนะครับฟังหูไว้หูจะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณผมก็นำข้อมูลมาฝากและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ challenge ของผมกับเราร่วมกันทำนะครับ หนึ่งแสน sub สิ้นปีนี้อยากเห็นว่าแฟนฟุตบอลไทยมีเยอะขนาดไหนเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับถ้าเกิดถึงเราก็ไปต่อแต่ถ้าเกิดถึงช้าหน่อยกำลังใจในการทำอาจจะห่อเหี่ยวนิดนึงแต่ไม่เคยท้อทำเหมือนเดิมสู้เต็มที่ขอเพียงแค่พวกเราช่วยกันหน่อยครับตื่นเช้ามาเห็นยอด Subscribe มันขึ้นเนี่ยมันรู้สึกมีกำลังใจในการที่จะทำข่าวในทุกๆวันฉะนั้นวิธีการสำหรับหลายท่านที่กดอยู่แล้วนะครับบอกคนอื่นด้วยทำยังไงแต่ถ้าเกิดว่าบางท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ทำไม่เป็นก็นี่แหละครับ ตรงนี้เลยครับกดตรงนี้ใช่ไหม อ่ะตรงนี้แล้วกันมันจะมีลายน้ำขึ้นอยู่นะครับคุณก็เอาเมาส์ไปจี้มันจะขึ้นคำว่าติดตามคุณก็กดติดตามซะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ทราบว่าผมลงคอนเทนต์แบบนี้ใหม่เมื่อไหร่ฉะนั้นวันนี้หมดเวลาแล้วเสพข่าวให้สนุกกับวงการฟุตบอลไทยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ